สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณฃนก เฉลิมศาล ชื่อเล่นชื่อมิ้น สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องคำนามนับได้และคำนามนับไม่ได้ คำนามนั้นถูกแบ่งออกเป็นสองชนิดคือคำนามที่สามารถนับได้และคำนามที่ไม่สามารถนับได้ สำหรับวันนี้ดิฉันจะขอนำเสนอเรื่อง คำนามนับได้ countable noun นี่ก็จะเป็นข้อสังเกตเกี่ยวกับคำนามนับได้นะคะ คำนามนับได้นั้นสามารถแยกออกเป็นจำนวนนับ 1 2 3 ได้อย่างชัดเจน เช่น one man ผู้ชายหนึ่งคน two dogs หมาสองตัว แต่ก็จะมีคำนามบางชนิดนะคะ ที่ถูกมนุษย์กำหนดขึ้นให้สามารถเป็นคำนามที่นับได้ คือ วัน เดือน ปี และเวลา เช่น 3 hours 3 ชั่วโมง one week 1 สัปดาห์ 2 days 2 วัน 4 months 4 เดือน แต่ถ้าคำนามอยู่ในรูปของเอกพจน์ จะต้องนำหน้าด้วย article เช่น a tree ต้นไม้หนึ่งต้น an ant มดหนึ่งตัว แต่ถ้าคำนามอยู่ในรูปของพหูพจน์ อาจนำหน้าด้วย article หรือไม่ก็ได้ เช่น six cow วัวหกตัว the book หนังสือหลายเล่ม สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเรื่อง countable noun แต่เพียงเท่านี้ ต่อไปเชิญพบกับ uncountable noun กับคุณสุขสันต์ จันทร์อินทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุขสันต์ จันทร์อินทร์ ชื่อเล่นชื่อหมวยค่ะ นักศึกษาสาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง คำนามนับไม่ได้นะคะ หรือว่า uncountable noun ค่ะสำหรับคำนามนับไม่ได้นะคะ จะมีแค่เพียงรูปเดียวก็คือรูปเอกพจน์เท่านั้นนะคะ จะแบ่งออกเป็นสิ่งของที่อยู่ร่วมกันอันประกอบไปด้วยหน่วยย่อย เช่น rice sugar soap ข้อ 2 นะคะ อาหารที่อยู่ในรูปต่างๆ เช่น pork bread นะคะ 3. สสารที่มีรูปไม่คงที่นะคะ เช่น ice water coffee 4. ภาษาต่างๆ เช่น ไทย English Japanese 5. กริยาเติม ing เช่น walking eating learning เป็นต้นนะคะ ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาคำนามนับไม่ได้นะคะ มา เป็นพหูพจน์ เราจะต้องใส่ภาชนะหรือบรรจุภัณฑ์ให้กับคำนามนั้นนะคะ อย่างเช่นว่า a bar of soap 3 liter of water a cup of coffee ค่ะสำหรับเรื่องคำนามนับไม่ได้หรือ uncountable noun นะคะ ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ